สะกดทุกสายตาด้วยผิวขาวใสอมชมพูความลับของเพนค่ะ ก็ด้วยงานประจำตอนนี้ค่ะ จะต้องออกแดดบ่อยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าผิวคล้ำเสียง่ายค่ะ เบื้องต้นนะคะ ก็จะใช้แค่ครีมกันแดดค่ะใน everyday ของเราทุกๆวันนะคะ ก็รู้สึกว่าก็ยังไม่พอสำหรับแดดเมืองไทยค่ะ วันนี้เพนก็เลยต้องการมาหาตัวช่วยค่ะ เป็นการบูสต์ผิวค่ะ ให้เราผิวกระจ่างขาวใส และยังช่วยให้ร่างกายเราสดชื่นแข็งแรงค่ะ ซึ่งบรรยากาศในห้องให้วิตามินนะคะ ให้ feel รู้สึกผ่อนคลายเหมือนนอนอยู่บ้าน แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ feel good มากๆเลย ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใส แนะนำเลยค่ะที่ LE BUA CLINIC